สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel เนาะค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้แม่ควานกับพ่อควานนะคะ มาหาหญ้าด้วยค่ะมาหาหญ้าตุ๊กแก้ค่ะมาหาหญ้าตุ๊กแก้เพื่อจะให้แม่ทองคูณได้กินด้วย เพื่อจะเอาไว้ปูให้น้องบนรถให้น้องนอนบนรถเนาะค่ะ วันนี้แม่ควานมาเกี่ยว กับพ่อควานเพื่อจะหาหญ้าตุ๊กแกโดยเฉพาะเนาะค่ะพี่น้อง หญ้าตุ๊กแกอยู่แถวพัทยามีหลายเด้อค่ะ ก็มีพอได้กินนะคะ แต่ก็หายากอยู่เหมือนกันกว่าจะไปเจอที่เนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้ที่กว่าจะเจอนะคะ กว่าจะเจอ ก็หานานอยู่พอสมควรเด้อค่ะมื้อนี้ ได้เยอะแล้วของพ่อควานได้กี่หอบพ่อควานเนี่ย เราจะเอาให้แม่ทองคูณกินด้วยนะคะ แล้วเราจะเอาหญ้านี้ ไว้ปูบนรถนะคะ
สวัสดีครับ
ไว้ปูบนรถเนาะค่ะเนาะ พ่อควานเกี่ยวได้กี่หอบแม่ควานได้5 หอบนะพ่อควาน
ผมได้10 หอบ
จะเอาไว้ให้ไว้ปูให้น้องนอนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้น้องนอนบนรถนะคะ เพราะว่าหญ้านี้เหมาะที่สุดแล้วเด้อจ้ะ เหมาะที่สุด เวลาเอาไปปูบนรถ เพราะว่าเป็นหญ้าใบเล็กค่ะ แล้วก็ เป็นหญ้าอ่อน พ่อควานนั่งเกี่ยวเอาเลยเด้อค่ะ เป็นสมุนไพรชั้นดีอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นดีมากๆสำหรับช้าง คลอดลูกนะคะ เพราะว่า มีสมุนไพรหลายๆต้นที่จะช่วยบำรุงน้ำนมนะคะ นี่นะคะ ต้นอันนี้ต้นอะไรนะพ่อนี่เขาเรียกภาษากลางเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยคล้ายๆต้นถั่วนี่ ช้างจะกินดีมากนะคะ ช้างทุกเชือกกินดีมากๆนะคะ
ครับ
เนี่ย
ครับ
ชอบกินนะคะ
เป็นหญ้าสมุนไพรครับ
สร้างหน่อยชอบกินเนาะค่ะเนาะแม่ควานก็เลย ดีใจนะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอหญ้าตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ เพราะว่าหาวันนี้หานานมากค่ะ หาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะกว่าจะมาเจอโอ้ คิดถึงพ่อควานคิดถึงหญ้าที่พัทยาไหมพ่อควาน
คิดถึงครับ
คิดถึงเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ไป กับหญ้านะครับมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหญ้า
คิดถึงเนาะพ่อเนาะ
ตุ๊กแก่
เนาะเป็นหญ้าตุ๊กแกหญ้าใบข้าวเนาะจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นหญ้าตุ๊กแก่หญ้าลำ หญ้าอะไรหญ้าขนหญ้าอะไรมีทุกอย่าง พัทยามีทุกอย่างคืออุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทุกอย่างครับ คือพร้อมทุกอย่าง แต่ถ้าอยู่บ้านเรา
นี่เลยจ้ะ
ก็จะหายากนะครับ
หายากหญ้าที่บ้านเราหญ้าตุ๊กแกเป็นหญ้าหายากมากนะคะ เพราะว่าวัวควายเยอะเขาตัดให้วัวให้ควายกินเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่นี่ขนาดที่พัทยาก็หากว่าจะเจอนะคะว่าที่ตรงนี้ กว่าจะเจอหญ้าตุ๊กแกก็ไม่ใช่ จะหาได้ง่ายๆเด้อจ้ะ วันนี้แม่ควานหาเป็นชั่วโมงกับพ่อควานเพื่อจะเอาไปให้ แม่ทองคุณได้กินด้วย แล้วก็เอาปูให้น้องนอนบนรถด้วยนะคะ เหมาะที่สุดแล้วค่ะหญ้านี้ที่จะเอาไปปูให้น้องนอน เพราะว่าเป็นหญ้าใบเล็กก็หญ้าอ่อนเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
หญ้านี้สร้างหน่อยสินอนทับได้อยู่ได้พอเพราะว่ามันเป็นหญ้าอ่อนอ่อนๆแล้วก็เป็นบ่แข็งคือหญ้าใบเขาเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปถึงบ้านนะเราจะต่อ เอาลงไปให้แม่ทองคูณกินแล้วก็เอาไป ต่อกับน้องเพิ่มพูนต่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราไปต่อกับน้องไปถึงบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ วันนี้ได้เยอะอยู่นะคะ วันนี้แม่ควาน เมื่อยเด้อค่ะ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าตุ๊กแกเหนื่อยนะคะเพราะว่าก้ม บางครั้งก็ต้องนั่งเกี่ยวเนาะพ่อควานเนาะ วันนี้ได้เยอะเด้อจ้ะ แม่ควานกับพ่อควานได้คนละ6 หอบ5 หอบใหญ่ๆนะคะ เพื่อจะเอาไปปูให้น้องนอนบนรถเนาะค่ะเนาะ
พ่อจะเป็นม้า
พ่อจะเป็นม้าพ่อควาน พ่
พ่อจะเป็นม้าแล้ว
อคิดถึงจังเลยเนาะพ่อเนาะคิดถึงอุดมสมบูรณ์ที่พัทยาจังเลยเนาะพ่อเนาะ
ที่นี่ก็เป็นแผ่นดินนะครับ แผ่นดิน
ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าด้วยนักท่องเที่ยวทุกอย่างเนาะพ่อ
แผ่นดินที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้า
คิดถึงจังเลยแต่คิดถึงยังไงเราก็ต้องทำใจนะคะเนาะ
ครับ คิดถึงพัทยา
ทำใจเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็น
เราต้องทำใจเราต้องได้ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่กับลูกไปอยู่กับน้องนาโน ต่อไปนี้น้องนาโนก็จะได้เห็นพ่อควานคงจะคิดถึงพ่อควานมากแล้วมั้งนี่
ครับ
มาพ่อ
เราก็จะเดินทาง
มาเป็นม้าสิเดินมาสิ
มีเสียงด้วยไหม
<laughs> โอ้ยเห็ดคือเนาะพ่อควาน ได้หลายอยู่เด้อค่ะ ดีใจนะคะได้หญ้านี้จะได้ไปปูให้น้องนอนด้วย
เนี่ยตรงที่พ่อมาที ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
ครับที่ผมมาทำงาน
อ๋อตรงนี้นะคะตรงที่พ่อควานมาทำงานก่อสร้าง มาเทถนนคอนกรีตเด้อค่ะนี่พ่อควานทำงานตรงนี้แต่ก่อน
หลายที่หลายที่
น้องเพิ่มพูนจะคลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับหลายที่ครับผม
หลายที่
ตัวนี้ทำ มัน2 วัน
หลายที่อยู่พ่อควานสู้นะคะ ต้องสู้นะคะพ่อควานแม่ควานก็จะเป็นกำลังใจครอบครัวของเฮาต้องผ่านพ้นไปได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ครอบครัวเราต้องผ่านพ้นไปได้และคนไทยทุกคนคุณแม่ FC ทุกท่านก็ต้องผ่านพ้นไปได้ ทุกๆคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้หลายอยู่เด้อค่ะนี่ ดีใจเด้ โอ้ยแม่ควานเมื่อย พ่อควานได้กี่หอบเนาะนี่แม่นให้แต่แม่ควานเกี่ยวบ่เยอะ
พ่อควานได้ไป10 หอบครับ
พ่อควานคุย พ่อควานคุย
หอบเล็กๆครับ
<laughs> นอกนั้นมีแต่แม่ควานเกี่ยวมากนี่โอ้ยแม่ควานก็สิโยงเอาแต่เจ้าของมันก็สิแม่นบ่ล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ แม่นเด้อค่ะช่วยกันเนาะค่ะช่วยกันช่วยกัน ถึงสองเนาะค่ะเนาะช่วยกัน ถึงเราจะได้สำเร็จถึงขนาดนี้ รถเข็นหนึ่งก็เยอะเด้อค่ะ เราใช้เกี่ยวเกี่ยวเอานะคะไม่ได้ใช้เครื่องตัดเครื่องตัดก็มีอยู่ค่ะแต่บ่ได้เอามาตัด มีควันอยากได้เยอะๆจังเลยพ่อ แต่ว่าหมดแรงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อน้องเพิ่มพูนกันเนาะค่ะเนาะไปถึงบ้านจะถ่ายให้ดูอีกเด้อจ้ะ มาแล้วเด้อค่ะมาถึงแล้วมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านนี่นะคะไม้ที่เราจะทำคอกให้เจ้าคุณเพิ่มอยู่ในรถ มาถึงแล้ว มาถึงบ้าน มาแล้วชายเพิ่ม มานี่มา มาเร็วลูกมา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  มาหาแม่มาหาแม่ ไหนมือน้อยๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาดโคกนะคะ เพราะว่าแม่ควานเพิ่งมาจากเกี่ยวหญ้า ไปหาหญ้าให้น้องไว้นอนในรถเด้อค่ะ ชายเพิ่มมาหาแม่ตรงนี้มาเร็ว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  มาลูกมามา ตื่นเช้าขึ้นมาหนูก็เป็นช้างเผือกเลยนะ ชอบเล่นค่ะชอบนอนกลิ้งกับดินโคลน ดิน เอาเลยเด้อค่ะนี่ อยากกลับบ้านนะลูกไปหาพี่นาโนเนาะ หาพี่นาโนครับ คิดฮอดเด้อค่ะคิดฮอดหลายๆอยู่พัทยา คิดฮอดพัทยามากๆเพราะว่านานนะคะไม่เคยขนช้างกลับบ้าน แม่ควานก็คิดหลายอยู่เด้อค่ะเวลาจะเอาสร้างขึ้นรถก็ย่านน้องขึ้นบ่ ย่านเอาสร้างขึ้นรถยากเนาะค่ะเนาะ แม่ควานก็ขอพรทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ขึ้นรถง่ายเด้อ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูน Channel ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบพระคุณมากนะจ้า